สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กรุงไทยประกาศด่วน ธนาคารกรุงไทยประกาศด่วน ปิดปรับปรุงระบบ สาม วัน เช็คเลย มีธุรกรรมอะไร ใช้ไม่ได้ วันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกหก เพจ กรุงไทย แคร์ ธนาคารกรุงไทย ประกาศแจ้งเตือนลูกค้า ผู้ใช้บริการของธนาคารว่า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ ธนาคารจะทำการพัฒนาระบบงาน ยืนยันตัวตนผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี วันที่ สิบสาม มกราคม หกหก เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม หกหก เวลา เจ็ดนาฬิกา บริการที่ไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราว บนแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็ก ดังนี้ หนึ่ง บริการเปิดบัญชี และยืนยันตัวตน ผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี สอง บริการ D-Statement เพื่อรับและส่งข้อมูล Bank Statement ผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี สำหรับบริการอื่นๆ สามารถใช้บริการได้ตามปกติ ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรุงไทย Connect Center ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ